ฟรีดาวน์แต่ไม่ใช่คันนี้ คันไหนครับ ไปชมกันเลยครับ ไป
ทุ่งนี่น้องไม่ร้องนะ
ฟรีดาวน์แต่ไม่ใช่คันนี้ คันไหนครับ ไปชมกันเลยครับ ไป ฟรีดาวน์แต่ไม่ใช่คันนี้ คันไหนครับ ไปชมกันเลยครับ ไป ฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์ครับผม คันนี้เวฟ110ไอปี 20 37,000ฟรีดาวน์ครับ มาชมเลขไมล์กันก่อนเลยครับ มาครับ เลขไมล์แค่13,000แน่ใจเหรอ มือสอง สุดเกิน ไปดูกันครับ จะได้อย่างอีก จะได้ป้ายทะเบียนสวยๆ 45 49 แต่ของพ่อค้า
อะไรที่ทำเงินได้ผมทำหมดบายแบงค์นิยม
ห้าว มึงสุดเกิน คันนี้เวฟ110ไอปี 20 นะครับ ฟรีดาวน์ ไม่ว่าลูกค้าติดแบ็คลิสต์ติดอะไรทางร้านจัดการได้เหมือนผมนะ ดันทุกเคส ดันทุกราย รถสวย รถดีต้องคิดถึงแบงค์ยมไทยผม วันนี้ผมขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ
อะไรที่ทำเงินได้ผมทำหมด by แบงค์นิยมใจ ลูกทุ่งนี่น้องไม่ร้องนะจ๊ะ